มาดูการฝึกซ้อมในเดือนนี้นะครับผมก็มาติดตั้งกล้องนะครับตอนนี้ก็วอร์มอยู่นะครับวอร์มเป็นปูเลยครับท่าปูนะครับเป็นท่าที่ผมถนัดมากๆนะครับท่านี้ครับ มาแล้วนะครับมานำโดยมิกนะครับนี่ไปแล้วครับส่งเล้งเข้มอาร์ตประกบมิกอยู่นะครับตอนนี้โอ้มิกได้บอลครับ มองหาเพื่อนเห็นเพื่อนไหมครับมีเพื่อนไหมส่งกลับนะครับให้นัดนะครับ นัดกับมอสเอาไหมครับเอาเลยครับโอ้โห มอสน่าจะเห็นนกนะครับยิงนกครับเมื่อกี้ เอาพี่อาร์ตเรียบร้อยครับขาอ่อนครับไปทำอะไรมาครับคุณอาร์ตครับขาอ่อนเชียวนะครับ มาแล้วครับมิกมอสนัดนะครับ มาฝั่งมาเป็นบอยแบนด์เลยนะครับโอ้โหได้มิกมาอีกแล้วฮะ มาแล้วครับทะลุมาฝั่งขวาแล้วครับ ตัดเข้าในเอาอาร์ตเคลียร์ไปไม่ขาดครับวิวเข้ามาช่วยโอ้โหไปยังไงฮะเข้มจิ้มโอ้โหยังพอได้ครับพี่เข้มมาช่วยนะครับ มิกทำเกมต่อครับไปที่นัดครับโอ้โหนัดมองแล้วครับมองไปนะครับมองซ้ายมองขวาชมวิวไปนะครับแต่งครับแต่งอยู่แต่งอยู่แต่งแล้วแต่งยังไงครับแต่งอยู่ส่งมา มิกซัดโอ้โหติดเดียวครับติดขาพี่อาร์ตนะครับติดขาพี่อาร์ตครับ มาอีกแล้วครับมอสมิกนัดนะครับบอยแบนด์ส่งมาโอ้โหนิดเดียวครับ ตีนหรือเปล่าครับเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจตีนหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ โอ้โหไปเลยครับไปครับ 3-1 ครับ 3-1 เตะเตะเตะแม่งขาแม่งเลยนะครับโอ้โหออกไปได้เคลียร์ไปได้แล้วนะครับ มาอีกรอบนะครับมาอีกรอบครับมิกมาแล้วครับมิกเจออาร์ตเจอเล้งเจอพี่เข้มนะครับโอ้โหสกัดไปได้นะครับมอสมาแล้วครับมอสเปิดเข้าในปุ๊บตัดออกไปได้ครับผมมาแล้วนะครับพี่นัทสักสองปุ๊บปั๊บ นะครับยังพอไหวยังพอไหวอยู่ <laughs> นะครับยิงมาแต่ละดอกนะครับ เตะมุมครับเตะมุม มองซ้ายมองขวาส่งมาตัดมาปุ๊บ ยังพอมีแรง <laughs> ยังพอมีแรงปัดได้ครับยิงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกเตะแม่งเลยนะครับ อ้าวไม่ออกอีกเอาโอ้โหดียังเล้งช่วยไม่ได้นะครับ โอ้มาเป็นระลอกมาเป็นพายุไอ้เหี้ยนัดมาอีกแล้วเหี้ยโอ้แม่งยิงไปอีกแล้ว ยิงกูจังเลย นะครับเปิดมาอีกแล้วครับโอ้โหอาจารย์ปัดนิดเดียวครับไม่โดนครับ มาครับไอ้หมอกไปแล้วครับตัวใหม่มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้อ๋องไอ้เหี้ยอ๋องมาระยะ1 เมตร โอ้โห นะครับ มาตัดยังได้ครับตัดได้ครับ มาเสื้อส้มไปครับ ยิงอย่างสวยเห็นเสานะครับเห็นเสาดังปั้งเลยนะครับ มาอีกแล้วครับอ๋องมาอีกแล้วอ๋องมาอีกแล้วไผ่โป้งโอ้โหเต็มตีนนะครับลูกนี้เต็มหลังด้วยนะครับ มาแล้วครับ ยิง แต่ ละเม็ดแต่ละดอกบอกเลยว่าแรงๆทั้งนั้นนะครับ น้องๆถาปัดนี่ดูเดือดจริงๆครับมาแล้วครับไอ้อ๋องมาอีกแล้วไอ้อ๋องเอาให้มันให้อยู่ โอ้โห โดดเป็นลิงเลยนะครับผมไอ้อ๋องอีกแล้วเข้าไปที่ไอ้เล้งไอ้เล้งนี่ไงมันมาอีกแล้ว มันมาหาอาจารย์มันอีกแล้วคณะเดียวกันนะครับเล่นกันถ้าอย่างนี้นะครับ มาอีกแล้วอีกหนึ่งดอก หินอาจารย์เงียบๆเหงาๆ เอามาฝากนะครับไอ้ออกมาอีกแล้วไอ้เหี้ยแสกหน้าเลยกูโดนหลบก่อนแล้วโว้ย <laughs> เอามากันเป็นพายุเลยครับยิงอีกแล้วครับโอ้โหติดครับติดไอ้น้องเสื้อส้มมาอีกแล้วครับแตะไปทางขวาไม่สนใจอ๋องล้มเลยนะครับจะเล่นต่ออย่างเดียวครับอ้าวน้องดับปัดตัดมาอีกแล้วอ้าวซองตัดได้ครับซองเปิดไป มาอีกแล้วครับอ๋องมาอีกแล้วครับ โดนซองตัดเกมไปก่อนนะครับลูกนี้อ้าวเปลี่ยนทีมมาแล้วครับปีนัทเป็นยังไงครับเรียบร้อยโอ้โหเต็มแข้งเลยครับเต็มแข้งเต็มขา นะครับเจอน้องทับปัดเข้าไปเจออ๋องเข้าไปนี่ไง <laughs> เต็มท้องนะครับ ยังไงต่อยังมาอยู่ยังมาอยู่นะครับ ยังมาเรื่อยๆไม่ขาดสายไม่ขาดสายมองมาแล้ว นี่ยังตัดได้นะครับ อ้าวยังตัดได้ครับไอ้หมอกไปตัดคืนนะครับเรียบร้อยสิครับ <laughs> ลูกโมงลูกโมงโอ้โห ลูกโมงอย่างสวยนะครับเทคตัวสูงมากครับ เหงาเหงาเรียบร้อย ปัดได้ครับ โอ้โหนี่ไงตัดเกมก่อนแล้วครับ มาออกมาอีกแล้วคนเดิมคนเดิมคนดีคนนี้แหละนะครับมาอีกแล้วครับ มาเรื่อยๆมาอีกแล้วครับน้องถาปัดโอ้โหยืนนิ่งๆโอ้โหยิงอย่างสวย <laughs> ยืนรอตั้งเช้าแล้วไอ้น้องบอก นัดตัดบอลปั๊บตัดได้ครับเปิดสวยๆครับลูกนี้ มาแล้วครับน้องเสื้อส้มยิงอย่างสวยแน่นอนครับนี่ไงครับ น้องบราซิลยังตัดได้นะครับ ตัดได้ครับ มาแล้วครับพี่เบียร์มาแล้วครับ มาเปิดไปตรงกลาง มาต้องหยอดมาพี่เบียร์เรียบร้อยที่ครับลูกนี้ครับตัดบอลอย่างสวยครับมาแล้วครับพี่อาร์ต นี่เข้ากลางครับเข้ากลางเบียร์ตามมา จ่ายให้อาร์ตซัดเข้าไปเลยนะครับนึกว่าจะส่งนะครับเข้าไปเลยนะครับเป็นหนึ่งลูกของเขานะครับ ต้อง ฉีดยาครับตรงนี้ฉีดยาอีกแล้ว นี่ต้องมาให้ไหนครับพี่เบียร์ ออกไปนิดเดียวครับไม้ครับโยนยาวๆยาวๆโยนยาวๆเลยครับน่าจะเหนื่อยแล้วฝั่งนู้นโยนอย่างเดียวครับพี่เข้ม เอามือปัดนะครับลูกนี้เอามือปัดนะครับ นิดเดียวนะครับเปลี่ยนทีมมาเป็นทีมใหม่แล้วนะครับ วัยรุ่นเจอวัยรุ่นนะครับน่าจะมีเปลี่ยน2ตัวครับเข้ามานะครับ ลองตัดมาเบียดกันไปเบียดกันมาสาดออกดีกว่าเว้ยนะครับโยนเข้ามากลางอัพ คุกเข่าเลยคุกเข่ารับแบบ สุภาพแบบสุภาพนะครับ ได้ยินแต่เสียงนิ้วนะครับสัมผัสลูกบอลดังปัดเลยนะครับ มาอีกแล้ว อย่างแรงครับไอ้มอสนะครับประตูนี่บอกว่าไอ้เหี้ยอะไรนะครับตะโกนว่าอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ดูรับบทหนักครับน้องถาปัดโอ้โห ล้มลุกคลุกคลานเลยนะครับ ยิงแต่ละดอกกันเข้ามา มาอีกแล้วโอ้โหคุณภาพเหลือเกินครับลูกนี้นะครับพี่มิกนะครับ นี่ไงตัดบอลได้ครับ ยังพอได้อยู่ยังมาอีก มาเรื่อยๆนี่โดนตัดเกมไปก่อนครับพี่เทนนะครับน่าจะใช่นะครับ ขึ้นมาหยอดมาโอ้โหจังหวะมันรวดเร็วนะครับบุดบิดไปนิดเดียวอ้าวผมลงมาอีกแล้ว เก็บไว้ก่อน ยืนเดินมองนะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้บราซิลไปแล้ว จะแอบยิงนะครับเสาหนึ่ง นี่นะครับมิกหรือเปล่ามิกแน่นอนครับยิงแรงๆอย่างนี้ครับหลุดเดียวมา มันไวครับผมพยายามวิ่งเข้าไปแล้วนะมันไวนะ แต่รอบสองแตะเข้าไปเลยนะครับ ไวไม่ทันจริงๆครับมาครับนายมิกนะครับมิกยิงยาวครับ นี่ มันไซส์นะครับกระโดดขวาไปแล้วมันเหมือนหมุนกันมานิดนึงครับ มาอีกแล้วคุณเทนครับนี่ครับคุณเทนครับ เล้งตะคิวขึ้นนะครับโอ้โหกองหลังผมนะครับก็ยังมาต่อไอ้มิกครับมิกมาต่อครับเปิดเข้ากลางปุ๊บ อาตัดได้ครับอาตัดได้จ่ายไปตรงกลางครับมาอีกแล้วครับโอ้โหแอบยิงครับแอบยิงครับไม่เห็นครับเมื่อกี้มายังไงครับ แอบยิงนะครับยังพอได้ยังพอได้มาแล้วซองเห็นแล้วครับ นี่ไงฉลับนิดนึงยังพอได้อยู่ครับ มาแล้วครับยิงอีกลูก มานะครับเข้ากลางมา น้องถาปัดมาได้แล้วครับมาเข้ากลางปุ๊บเอาเตะอัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เข้าซองอยู่พอได้อยู่นะครับ โยนเข้าตรงกลางโมงนี่ไงยังพอได้อยู่ได้อยู่ นะครับแต่ยังไม่พ้นอันตรายครับ เข้าไปตรงกลางอ้าวไม่มีใครครับ ไม่มีใครมาแล้วน้องเสือส้มมาเปิดให้อ๋องโอ้โหช่องนี้ ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับมาแล้วก็น้องเสือส้มปุ๊บ ได้ครับตัดได้ครับ เปิดเข้ากลางโอ้โห สาบานได้ว่ามันจ่ายนะครับลูกนี้ หมายแล้วเสื้อส้ม ยิงหนักๆเน้นๆทั้งนั้นครับ มาดูภาพที่มันชัดๆนะครับเปลี่ยนกล้องมานะครับโอ้โหลูกนี้ใบแดงนะครับ แดงชัดๆนะครับตรงตั้งจงใจนะครับจงใจมากๆนะครับลูกนี้พี่เข้มซัดดาวโอ้โหลูกนี้เบาเป็นนุ่นเลยนะครับโอ้โห วิวโยนยาวๆโยนยาวๆเข้าซองไปแล้วนะครับ มาอาร์ตมา นายเบียร์ยังไงอยู่เบียร์แตะโอ้โหตัดโดนตัดได้ครับซอนได้บอลถมเข้ากลาง อาร์ต เคลียร์เบาๆให้ประตูนะครับโอ้โหติดกองหลังเล้งยังได้อยู่เล้งยิงโอ้โหยังติดไอ้มอส โอ้โห มาลุยต่อนะครับ เทนนี่ได้อยู่นะครับดูบอกว่าได้อยู่ได้อยู่นะครับ เข้าหลังมาเบียร์ตัดเข้ากลาง เข้ากลางมาติด เข้าตัดเข้ามาอย่างเทนส่งดอกหลังมาเบียร์ซัดเข้าไปนะครับ อย่างสวยลูกนี้อย่างสวยครับ ต่อวันก็ยังสวย น้องโยนเข้ากลาง กลางมาเทนยิงโอ้โหลูกนี้ยิงแรงมากนะครับผมยืนอยู่ดูอยู่นะครับแรงมากเลยน้องก็ปัดสวยครับ ยืนตำแหน่งดีนะครับ ยิงไกลครับ โรยมานะครับ โรยมาเข้ามาอีกแล้วนัด ไปแล้วครับนัดอีกแล้วนัดอีกแล้วท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้วนะครับ หวังผลนะครับเสาสองนะครับพวกนี้ มิกโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับข้ามไปก่อนนะครับมิกมาอีกแล้วโยกโยกโยกยิง มือแทบหักครับลูกนี้ มาอีกแล้วนัดไอ้เหี้ยนัดโอ้โหสนเขา ดังสนั่นนะครับ
หายผ่าน
ดังสนั่นอ้าวกูมาอีกแล้วไอ้มิกไอ้เหี้ยโอ้โหฉลับ โอ้อาจารย์ปุ๊บระวังเสาเลย พอได้อยู่พอได้อยู่ นะครับ ใครครับยิงขึ้นมาไอ้มอสนะครับ มาแล้วน้องบราซิลหักหลบหักหลบเล้งเล้งอาร์ตได้ตัดได้ไอ้นัดไปไอ้เหี้ยอีกแล้วไอ้เหี้ยยิงกับกูไอ้สัตว์ มาอีกแล้วไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
ไม่เห็นเว้ย
โอ้โห ดูพี่เข้มนะครับเต็มหลังเดียว ไปมิกมิกมิกยังไง ยังพอได้ครับพอตัดได้พอตัดได้เล้งเข้าไปดิวะโอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่ มาตรงกลางโรยๆมา ครับ นะครับ มิกมาอีกแล้วเข้าข้อไหมเข้าไหมมองจ่ายเทนจ่ายบราซิลมองสับ
นี่โอ้ยสวย
เล็งอีกแล้วครับสุดยอดนะครับปราการหลังของเรา อาร์ตเข้าไปซัดไอ้มอสมองแล้วไอ้มอสมองแล้ว มาครับเข้มจ่ายน้องบราซิลบราซิลหักโอ้โหหลังแทบหักครับ หักหลบเมื่อกี้ โยนเข้ามา บราซิลตัดได้โยนโรยมานะครับ อิงอีกแล้วเต็มขาเต็มข้อเต็มทุกดอกบอกเลยว่าเต็มแน่นอนนะครับ เลงตัดได้ครับมอสมาอีกแล้วมันดูอีกแล้วมันส่องอีกแล้วโอ้โห บินไปนะครับบินดิ้นเป็นลิงเลยนะครับโดดเป็นลิงเลยไอ้นัดโยนไปแล้วนะครับ
หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วเว้ย
มาครับเทนโยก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 มองมองมองเห็น
ระวังขวาเล็กวางไง มิก
มอสมอสมอสส่องส่อง ได้ครับพอได้นะครับ
หาเข้าหน่อยดิ
เกือบไปแล้วนะครับมาครับมาแล้วรอกนะครับนัดนำทีมโดยนัดมามุมแคบเรียบร้อยครับแคบไปแล้วครับ เตะมุมอ้าวมอสเข้าไปดิเว้ยเข้าไปดิ นี่
โอ้โห เจ้าเล็ก สามรอบแล้ว
เรียบร้อยครับเล็งโดนไปหลายรอบมากครับ โดนหลังโดนตูดโดนขาโดนหมดนะครับวันนี้มาครับ นี่มอง มันไกลเลยครับ ไกลประตูครับ มาแล้วครับอ๋องคนเดิมมาไออัด
ดีเล็ก เห็นดิ
ต้องไปแล้วครับ
เฮ้ย
ขึ้นมามองหาปัดโอ้โหมาตั้งแต่แนวหลังครับอาร์ตทำอะไรครับยืนงงเลยครับอย่างนี้งงเลยครับจ่ายมาอ๋องมองโอ้โห ติดเล้งอีกแล้วครับ โอ้โหเอาถ้วยไปเลยครับเล้งวันนี้นะครับมาแล้วครับสอง ออกหมอกตัดออกซ้าย เล้งตัดได้เรียบร้อยครับตัดเล้งแม่งเลยนะครับหมอกบอก
ตามดิตามดิตาม
มาแล้วครับอ๋องคนเดิมคนดี เบาๆครับอ๋องครับเบาๆเบาๆนะครับ เอามาอ๋องหินแล้วครับหินแล้วไม่ยังไม่จ่ายครับไปต่อ จ่ายแล้วครับ ดีไม่เข้ากรอบครับลูกนี้แรงเชียวมองไปนะครับเข้ามาตรงกลาง กระโดดเป็นจิงโจ้เลยนะครับ เจ็บไหมเจ็บมือเลยทีเดียว โดนเข้ามากลางดีไม่มีใครครับ ก่อนครับมองแล้วครับมองออกขวาออกขวา มาเน้นๆซองเปิด เปิดหรือยิง ไปแล้วครับอ๋องเล่นเสียโอ้โห มองคนนี้มาจากปาดไปเดี๋ยวเต็มดอกเต็มดอกเต็มเกียร์พี่เข้มปัง ไปของ ระยะนี้จะพลาดได้ไงครับ ระยะไกลขนาดนี้ ปัด บอลต่อบอลมาเข้ากลางเข้ากลาง โอ้โหเน้นๆครับยิงตรงๆมาเลยครับตรงกลาง ประตูนะครับดีที่ยืนตำแหน่งดีนะครับเมื่อกี้ครับ ออกขึ้นมาริมซ้ายสุดครับออกมาแล้วหลุดมาแล้วครับเข้าขวา เข้าโอ้โห ไม่เข้านะครับลูกนี้ จะตอกส้นนะครับ ยังพอได้ครับพอได้เปิด มาแล้วเสื้อส้มยิง บอกแล้วมันยิงแรงตัวนี้ระวังดีๆนะครับ อาร์ตมาพี่ต้องมองโอ้โหเขานิ่งหมดเลยครับต้องจับบอลได้ยืนนิ่งกันเชียวนะครับ โอ้ลูกนี้จังหวะนี้ครับเห็นโอ้เทนทำไมไม่เอาบอลครับลูกนี้น่าจะทันนะครับถ้าเทนเข้าไปเอาน่าจะทันตีนนะครับทันตีนพี่ต้องนะครับ โอ้ด้านรับเลยนะครับลงหลัง ต้องดีเข้ามาพี่เบียร์ตัดบอลได้อย่างสวยไม่ยิงจังหวะแรกแล้วยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ เอากลางพี่ต้องมอง ใจหรือยิงใจหรือยิง ใจหรือยิงครับลูกนี้ไม่แน่ใจเพราะลูกเบาเหลือเกินเบียร์ส่งเขาต้องโอ้โห ไม่มีอีกแล้วครับลูกแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว สวยๆแบบเมื่อกี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ บอลหายไปไหนเอามาดูเลยดิพี่เบียร์เข้ามาแล้วครับเข้ามากลางแล้วโอ้โหมันโอ้โหแล้วครับเสียจังหวะไปแล้ว อ้าวหลุดดิครับไปแล้วครับ พี่เบียร์ได้บอลครับนิ่งๆนี่ไงนี่ไงนะครับ พี่เบียร์จ่ายมาพี่อาร์ตโอ้โหไม่ทันนะครับยืนนิ่งเจียว นะครับ มา พี่เบียร์ตัดบอลได้ ออกมาแตะได้ไหมไม่ทันครับนัดตัดได้ครับนัดเข้ากลางเข้ากลางเข้าขวาเข้าซ้ายล็อกหลบ 4-5 คนจ่ายนะครับ พี่ต้องโอ้โหขามันอ่อน ยังได้อยู่นึกว่าขาอ่อนจะล้มเลยนะครับยังได้อยู่นะครับยิงมาเข้ามาแล้วครับได้แต้มมาแล้ว เห็นไหมครับโอ้โหหักขวาหักขวาหักซ้ายหักซ้ายโอ้โหมัวแต่หักมัวแต่แต่งอยู่นั่นแหละแล้วก็มีที่นะครับ โยนโรยโรยยาวๆมาโยนไปโยนมาอ้าวข้าม กูไปแล้วนะครับ ยังอยู่นะครับยงท้ายเกมครับเห็นมองจ่ายพี่เบียร์ซัด จังหวะดีมากครับแต่ว่ามันไม่มีช่องแล้วนะครับ พี่เบียร์จ่ายเข้ากลางเทนยังแต่งอยู่พี่เบียร์ ยังโค้งครับมุมแคบครับลูกนี้ต้องให้เขาแล้วนะครับ แคบจริงๆครับมุมนี้ครับ น้องบัก สวยครับลูกนี้ส่งกันอย่างสวยนะครับ